หลับตาลงดีๆเต้ย ไม่ไปมื้อนั่นมื้อนี่เลย ช่วงเวลาหนึ่งที่เฮาสิควรสิเบิ่งเจ้าของสำรวจเจ้าของแต่ละมื้อ ก็สำรวจไปซะก่อน ค่อยเฮ็ด วางแผนให้เจ้าของสำรวจเจ้าของตรวจตาเจ้าของ สำรวจความพร้อมความ ขาดตกบกพร่องมันตกหยัง บกพร่องหยังจั่งซี้ล่ะ ก่อนสิมาก่อนสิ เรียนสำรวจตรวจตาเจ้าของ ควรสิเน้นอิหยังวิชาอิหยังทบทวนอิหยังต่อไป ครูใดสิสอน เตรียมพร้อมนี่ล่ะความเตรียมพร้อม มีแผนในใจแล้วมีแนวสิเฮ็ดสิ่งที่สิต้องทำในใจ สำรวจตรวจตาเบิ่งว่าสิเฮ็ดอิหยัง สำรวจซื่อๆแล้วก็แล้วไปก็บ่ มีแนวที่สิเฮ็ดไปนำ ซุมสิแก้ศูนย์ก็สิสำรวจ ไว้สิเอาหยังใส่ก้นใส่หยังบ่ เตรียมไว้ แก้แนวใด ไม่หยังเต้ยมันจะเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้หลับตาบ่ลงติเฮ็ดนี่มีอยู่แท้ เบิ่งเจ้าของนั่นน่ะแต่สุอยากเบิ่งมาทางนอกหลาย ได้แนวสิเฮ็ดก็จังลงมือปฏิบัติ เรียน หรือว่าเฮ็ดไปตามที่คิดไว้สิตั้งไว้ตั้งต้นไว้ ตั้งตัวไว้ยามมื้อเช้าน่ะ มันได้ผลจั่งใด แต่ละคาบแต่ละเรื่องแต่ละแนวที่ตั้งท่าไว้ เบิ่งผลมันนำบ่แม่นว่าไปแล้วพอแล้วมื้อไปเฮ็ดจั่งใดก็ม่อมมื้อไปซื่อๆค่ำมาได้อิหยังแหน่บ่ได้หยังแหน่ ตรวจสอบไว้ เตรียมไว้อีก บันทึกไว้โน้ตไว้ คิดไว้ ว่าบ่เข้าใจกลับไปสิทบทวนอีกบ่ หรือสิไปฟ้าวไปอ่อนไปหา ส่งผู้นั้นผู้นี้เข้านอนฝันดีอยู่หั่น อันนี้ก็ เป็นเรื่องง่ายๆแต่ละมื้อแต่ละเว็น ค่ำมาบ่ทันได้ได้ก็ฟ้าวไปเบิ่งการบ้านไปทบทวนใหม่ตัวนี้บ่ได้ มันสิเบิ่งหยังบี ตามึบๆมื้อแท้ หาเบิ่งหาทบทวนวิชาที่บ่ได้เบิ่งวิชาที่เรียนผ่านมาได้อีหยังแหน่บ่ได้หยังแหน่ อันบ่ได้ก็เตรียม มาถามครูหรือเฮ็ดอีหยังมีแผนสำรวจเจ้าของ ตั้งท่าไว้ ยามมื้อเช้ามาก็ ทบทวนอีกแผนหยังสิเฮ็ดต่อไปเฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ สิเรียนหยังสิต้องการวิชาหยังเน้นอันใด วนลูปอยู่จั่งซี้ เป็นวัฏจักร มันก็ อยู่แต่ในการศึกษาอยู่แต่ในอารมณ์เดียวอยู่ในสมาธิ แห่งการเรียนแห่งการรู้ มีอารมณ์เดียวตั้งมั่นอยู่ในเรื่องการเรียนการศึกษา อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ เรื่องทั้งอื่นเข้ามาแทรกมันก็เป็นเรื่อง มาสุดมาลากเฮาออกจากอารมณ์ของการศึกษา ตัวของนักศึกษาของนักเรียน คันค่ำเข้าละฟ้าวโทรหาผู้บ่าวแนวนั้นแนวนี้คือต่ออยู่หั่น มันก็เป็นไปจั่งซั้นล่ะมาโรงเรียนก็บ่อยากเรียนในบ้านนี่ หาวฮึบฮึบสิเขาอยู่ไปแต่เห็นเขาอยู่ไส มันก็มีแนวดึงแนวจองออกคันบ่มีแนวหมู่นี้มันก็ไปตามนั้น ตามวงจรวัฏจักรมัน สำรวจตรวจตามาเตรียมพร้อมมาแล้วก็ ลงมือเรียนเรียนแล้วได้บ่ได้ก็ทบทวนเจ้าของอยู่ในหั่น ในคาบเรียนในหลังเลิกเรียนยามมื้อแลงอีก มีการบ้านมีหยังทบทวนการเรียนเจ้าของหั่น เป็นเรื่องเดียวกันอยู่นี่ มันก็ง่ายขึ้นการใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้น พ่อแม่ผู้ปกครองก็ดูแลง่าย แม่นแท้เป็นซุมผู้หญิงซุมผู้ชายก็บ่ปานใดอยู่นี่ ซุมผู้หญิงมันฮ้าย อยู่ไสก็เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเป็นไปทั่วบ่ว่าน้อยว่าใหญ่ เขาเจ้าก็ห่วงซุมลูกผู้หญิงมันบ่ทันได้จักหยัง ถูกล้อถูกลวงไปก็หลาย เมื่อวานก็ยกตัวอย่างข่าวให้เบิ่งแล้วมาใด อันพลทหารสิปลดมันก็ ทำท่าเป็นสิบโทสิบเอกแต่งตัวหล่อๆลงคาเมล่าลง มาตั๋วเอาเด็กน้อยไปนอนนำ9 คน 10 คนเสียโทรศัพท์เสียโน้ตบุ๊กให้มันบ่น้อยเครื่อง มันตั๋วว่ามันสิเอาไปส่งงานให้นาย มันก็ยึดไปเลยมันก็เอาไปจำนำไปขายขอเงินคืนพร้อมถ่ายรูปไปพร้อม เสียทั้งตัวเสียทั้งเงิน นี่แหละเสียโง่ ก็มีแต่ซุ่มบ่ใฝ่เรียนนี่ละเรียนไปนำเขา ไปพ้อกันในเฟซในหยังก็ใจง่าย เป็นข่าวเป็นหยังเป็นข่าวขึ้นมาสิก็เอามาเบิ่งมาน้อมใส่เจ้าของ ว่ามันสิคือเนี่ยอยู่นะเจ้าของว่าซั่น หลงคารมสาวผมเหี่ยนอยู่ใน อินเทอร์เน็ตในหยังก็ว่าไป นี่ก็ เป็นแนวสิดึง เฮ็ดให้ทวงความเจริญให้แก่เฮา แทนที่สิไปได้ไกลกว่านี้ก็มาเสียเวลานำคิดนำแนวนั้นแนวนี้ เฮ้ยบ่ไปฮอดไสวนแต่อยู่นำเก่านี่ล่ะ แทนที่สิ ความรู้มันบ่ทันได้สิ้นสุด รู้ส่ำนี่ก็ยังมีรู้ไปกว่านี้เรื่องเดียวกันนี่ก็ยัง ระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเฮาควรสิรู้ขึ้นไปให้สูงที่สุดเต็มศักยภาพเฮามันบ่แม่น เอาส่ำครูป้อนให้ป้อนให้ มันบ่แม่นนักเรียน บ่แม่นนักศึกษาบ่แม่นนักแสวงหา มันต้องได้หลายกว่านั้นมันต้องแสวงหากว่านั้น เพิ่มเติมขึ้นไปหลายกว่านั้น หนังสือในห้องสมุดมีแต่เล่มดีๆเขาเจ้าซื้อมาให้ 5-6 หมื่น พากันอ่านเบิ่งแสวงหาเบิ่งเติมเต็มเข้าไปเนี่ยความรู้ มันสิเป็นแสนมันสิผู้หนึ่งก็ซื้อมาแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็ซื้อมาแนวหนึ่ง เทื่อหนึ่งก็ซื้อมา 20,000 เทื่อสองก็ซื้อมา 50,000 70,000 มีแต่แนวดีๆพากันแสวงหาเอา เพิ่มเติมเข้าไป กระบวนการเรียนการสอนก็อยู่จั่งซี้ล่ะทบทวนแล้วก็เรียนเรียนแล้วก็ทบทวน ตรวจตาสำรวจเบิ่งผลมันได้ผลบ่ตัวใดบ่ได้ผลก็มา เตรียมไว้ พอสิมาเรียนมื้อใหม่ก็มา ตั้งท่าซะอีกวางแผนไว้จั่งซี้ล่ะ มันก็อยู่ในวงจรของการเรียนจั่งซี้มันก็บ่ไปในทางที่เสียที่หายที่เป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นมา คือสิบ่เป็นข่าวโรงเรียนดอกติ เห็นเป็นข่าวที่ทางอื่นที่มันได้เห็น อ้าวเข้าห้องบัดนี้